ดีค่ะพวกเราชมรม
ดีค่ะ
To Be Number One ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง
ดิฉันทัศนีแขกภูเขียวประธานชมรม
ดิฉันกัลยาณีศรีโยรองประธานชมรม
ดิฉันดาวเรืองหมู่โสพินเลขานุการชมรม
ดิฉันณัฐพรนิสัยพามผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
พวกเราทั้งสี่คนเป็นตัวแทนชมรม To Be Number One ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง
เราได้น้อมนำพระราชดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานของชมรมภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง เข้าสู่โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดชัยภูมิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยมีที่ทำการชมรมตั้งอยู่ที่ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง บ้านเลขที่ สองร้อยเก้าสิบห้า หมู่ สอง ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ หรือติดต่อพวกเราได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ค่ะ
เราดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แรกเริ่มมีสมาชิก สี่สิบห้า คน ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งร้อยสิบสี่ คน แบ่งเป็นสมาชิกสามัญ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีสมาชิกสมทบ สองร้อยยี่สิบหก คน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่าน รับฟังผลการดำเนินงานของชมรม To Be Number One ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่งค่ะ
ชมรมของเราได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ โดยมีแผนนำพาสู่ความสำเร็จ เพื่อพัฒนาชมรมให้พ้นจากสารเสพติด เรามีการดำเนินงานตามแผนงานที่ชัดเจน มีแผนงานระยะสั้น หนึ่ง ปี แผนระยะยาว ห้า ปี โดยมีรถแมพก้าวสู่เงิน ทอง เพชร และยอดเพชร ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ได้มาจากความต้องการของสมาชิกโดยใช้หลัก สามก และ สาม ยุทธศาสตร์
กอที่หนึ่งกอกรรมการ
ก
กกรรมการ
กรรมการโดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคณะกรรมการกิตติมาศักดิ์นำโดยท่านอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
กรรมการ
นายแพทย์ยุทธนาสุริยะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ ท่านชเวงศักดิ์เร่งไพบูลย์วงศ์สสชัยภูมิเขตหกท่านสนองมลัยขวัญนายอำเภอภูเขียว
ท่านวัฒนาคงนาวังสาธารณสุขอำเภอภูเขียว ท่านกำนันอนุชาขวาซุยกำนันตำบลกุดยม พระปลัดสิทธิชัยถาวโรเจ้าคณะตำบลกุดยมและส่วนราชการ กลุ่มที่สองเป็นพนักงานในบริษัท ได้มาจากการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของสมาชิกทุกสองปี รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะ
โดยมีโครงสร้างและแบ่งหน้าที่เป็น สี่ ฝ่ายอย่างชัดเจน หนึ่ง ฝ่ายกิจกรรม สอง ฝ่ายจัดหาทุน สาม ฝ่ายสอดส่องดูแล และ สี่ ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ คณะกรรมการได้มาจากความสมัครใจของพนักงานทุกฝ่าย เพื่อคัดสรรไว้เป็นตัวแทนพนักงานทุกคน
คณะกรรมการแต่ละฝ่ายทำงานดำเนินงานตามระบบทำงานภายใต้ระเบียบของชมรม รวบรวมข้อมูลตลอดจนปัญหาและอุปสรรคนำเข้าที่ประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง มีบันทึกรายงานการประชุมสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
กอที่สอง กกองทุน
กกองทุน
กองทุน
เรามีกองทุนของชมรมชื่อบัญชี ชมรม To Be Number One ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง โดยมีระเบียบเบิกจ่าย สองในสาม ซึ่งประธานฝ่าย ซึ่งซึ่งประธานฝ่าย ซึ่งประธานฝ่ายเบิกจ่ายกับประธานฝ่ายกิจกรรม โดยนำเรื่องเข้าที่ประชุมโดยให้คณะกรรมการพิจารณาก่อนเสมอ เรามีกองทุนของชมหมุนเวียนในชมรมปีละ ห้าหมื่น บาท ปัจจุบันเรามียอดเงินคงเหลือ สามหมื่นสองพัน บาท
เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมเรามีงบประมาณสนับสนุนจากทาง สาม แหล่งคือ หนึ่ง งบประมาณสนับสนุนจากทางบริษัท สอง งบประมาณสนับสนุนจากทางภาครัฐและเอกชน สาม การขายผลิตภัณฑ์ของทางชมรม ได้แก่การขายขยะรีไซเคิล และการทอผ้าขิด สิบเอ็ด สี และการทอผ้าขาวม้าขิด สิบเอ็ด สี เรามีการบริหารอย่างกองทุนอย่างเป็นระบบโปร่งใส พร้อมทั้งจัดทำสมุดบัญชีรายรับรายจ่าย ตามระเบียบของชมรมสามารถตรวจสอบได้
ก่อที่สามก่อกิจกรรม
ก่อกิจกรรม
ก่อกิจกรรม
ชมรมของเรามีแผนปฏิบัติการ ยี่สิบห้า กิจกรรม ตามความสนใจและประโยชน์ของสมาชิก สอดคล้องกับยุทธศาสตร์หลักของโครงการ กิจกรรมสนับสนุนระดมทุนบ้านวัดราชการ กิจกรรมสนับสนุนด้านการกีฬา
ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เก้า กิจกรรมได้แก่ กิจกรรม To be number one ปั่นรวมใจกิจกรรม To be number one ชิงถ้วยพระราชทาน To be number one ปั่นรวมใจป้องกันสโตรก
To be number one Parkrun Thailand at กุดยมทุกวันเสาร์ To be number one Arabic Dance Style ทุกวัน
To be Number One Volunteer และ To be Number One Idol and Cover Dance
กุดยม To Be Number One Channel on Tour มหกรรมรวมพล To Be Junior และกิจกรรมชิงรางวัลจากแอป ซี ซี ซี
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิกในชมรม มี สิบ กิจกรรมได้แก่
อบรมสมาชิก To be Number One แชมป์ระดับอำเภอ และโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการคัดกรองและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในกลุ่มพนักงาน
จัดค่ายพุทธธรรม จิตอาสาขับขี่ปลอดภัย รณรงค์เมาไม่ขับ To be number one รักสิ่งแวดล้อม ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง
To Be Number One Junior Friend Corner ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว โครงการใครติดยายกมือขึ้น ค่ายนิวแมนคืนความหวังสู่ชุมชน กิจกรรมดนตรีบำบัด To Be Number One และจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มี หก กิจกรรมดังนี้
สนับสนุนและกิจกรรมร่วมกับชุมชนบัดดี้ To be Number One โตโยต้า สถานประกอบการ ชมรม ชมรมรักษามาตรฐานปีละ สี่ ครั้ง เช่นกิจกรรมของภาครัฐ
คณะกรรมการแต่ละฝ่ายดำเนินงานตามโอและเป็นวิทยากรจัดตั้งชมรมใหม่ สี่ ชมรม ประกอบด้วยชุมชน หนึ่ง ชมรม สถานประกอบการ หนึ่ง ชมรม สถานศึกษา สอง ชมรม และสร้างช่องทางออนไลน์ ประชาสัมพันธ์และสื่อสารกับเครือข่าย
มีคณะกรรมการที่ปรึกษางบประมาณ ร่วมกับ เจ็ด ภาคีเครือข่ายได้แก่ รัฐ กฎหมาย วิชาการศาสนา ประชาชน เอกชน และสื่อมวลชน
บูรณาบูรณาการความร่วมมือกับชุมชนบ้านโนนเสาเอ ชุมชนบ้านกุดยม เรือนจำภูเขียว สำนักงานความประพฤติภูเขียว โรงเรียนเพชรวิทยาคาร โรงเรียน ภูเขียว และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเขียว
จากการดำเนินงานของชมรมอย่างจริงจัง และต่อเนื่องถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ประสบความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแผนปฏิบัติการ ยี่สิบห้า กิจกรรม
และสมาชิกมีความพึงพอใจในระดับดีมาก โดยมีการประชุมติดตามผลการดำเนินงานเดือนละสองครั้ง และประเมินผลรายไตรมาส
อีกทั้งยังเป็นต้นแบบชุมชน Buddy To Be Number One อีกด้วยนะ รางวัลความภาคภูมิใจ นายวรพจน์เหมือนพันธ์เจ้าของกิจการชมเจ้าของกิจการภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง ได้รับบุคลากรดีเด่นด้านยาเสพติด ระดับอำเภอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ประธานชมรมของเรายังได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันบาสโลบระดับอำเภอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลทักษะการพัฒนาการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกของเราได้รับรางวัลพนักงานความขยันจำนวน ห้า คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกเข้าใช้บริการทั้งหมด หกสิบ คน แบ่งเป็นกิจกรรมสร้างสุข ยี่สิบ คน คิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พัฒนา อี คิว สิบ คน คิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และให้คำปรึกษา สามสิบ คน คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผลงานโครงการใครติดยายกมือขึ้น เป็นยังไงบ้างคะน้องทัศนี
สมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้นเข้าบำบัดจำนวนหนึ่งคน ติดตามดูแลช่วยเหลือสี่ครั้งจนครบหนึ่งปี ผลลัพธ์ไม่กลับมาเสพซ้ำ คิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้อำเภอภูเขียว โรงเรียนเพชรวิทยาคาร โรงเรียนภูเขียว สำนักงานคุมประพฤติภูเขียว เรือนจำภูเขียว ชุมชนบ้านโนนสาวเอ ชุมชนบ้านกุดยม และชมรมของเราก้าวสู่ระดับประเทศ
ชมรม To Be Number One on Tour ผ่านช่องทางกุดยม To Be Number One Channel Facebook ไลน์ TikTok และ ไอ จี และชมรมของเรายังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกลุ่มผ้าขาวม้าขีดสิบเอ็ดสีของตำบลหนองตูม โอโล และตำบลหนองคอนไทย เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดให้กับกลุ่มตัวเองด้วยนะ
มีการจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกเดือน เจ้าของกิจการภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง ได้ทูลเกล้าถวายผ้าขาวม้าขีดสิบเอ็ดสีในโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสมาชิกภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง ได้ออกทีวีข่าวพระราชสำนักในโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ระดับประเทศอีกด้วยนะ
สุดยอดอีหลี
สุดยอดอีหลี
ตลอดระยะเวลา ห้า ปี พวกเราทุกคนเห็นคุณค่าของโครงการ To be Number One
พวกเราให้สัญญา
พวกเรา สัญญาว่าภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง สร้างความเป็นหนึ่ง สร้างเครือข่าย โดยไม่พึ่งยาเสพติด เรารักทูลกระหม่อม ขอบคุณค่ะ